อันยอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ไอ ที นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Artery Gear Fusion นะ วันนี้นะครับมาพูดถึง ตั๋วนะครับ เลือกตัวละคร ห้า ดาวนะครับ จากกิจกรรมล่าสุดเลยนะครับ ก็ เป็นกิจกรรมนี้นะ ของอ่า ภาวนิชนะครับร่างโลลินะครับ <laughs> ก็ตรงนี้จะมีกิจกรรมที่เราจะ ได้นะครับ ในส่วนของตั๋วด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะ ตรงนี้นะจะเป็นเลือกตัวละครนั่นเองนะครับ จะเป็นเลือกตัวละคร ห้า ดาวนะครับ หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเราสามารถ เลือก ได้นะครับ หนึ่งตัวเนาะ เพราะว่ามันมี สองตัวละครให้เราเลือกนะครับ ถามว่าถ้าให้เลือกเนี่ย เลือกตัวไหนดีนะครับผม อันนี้จากความคิดเห็นของผมนะก็ แน่นอนนะมันเป็นคนละ สายหรือว่าคนละตำแหน่งนะครับผม ก็อันนี้จะเป็น heal นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งจะเป็นกึ่ง damage นิดหนึ่งนะครับ มี debuff ให้กับ อ่ามี buff นะครับ มี buff ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับผม แล้วก็มันจะ ใช้ในเรื่องของ Energy ในการ ใช้ skill ด้วยนะครับ ในเรื่องของ ulti นะ ก็ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ mechanic เล่น ยากนิดหนึ่งนะครับ ถ้าจะไปเล่นก็ถ้าเกิดมีตัวช่วยในการให้ Energy ก็จะเล่นได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวละครเนี้ย นะครับ Mei Ying นะครับ ก็เป็นตัวละครที่ถ้าเกิดเขาเก็บ Energy ได้ หนึ่งร้อย เนี่ยเขาสามารถใช้ ulti ได้เลยนะครับผม ถ้าไปเล่นอย่างอาชูล่านะครับร่างร่างโลลิเนาะที่ให้ในเรื่องของ Energy ก็ อาจจะเล่นได้ไวขึ้นนะครับ ก็มันเหมือนเป็นตัวฟาร์มอีกตัวหนึ่งนะครับผม เพราะว่ามันตีหมู่นะครับ ulti เนาะ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ เรายังมีตัวอื่นที่สามารถเอาไปตีหมู่ตีฟาร์มได้อย่างน้องเกรซสามดาวเนี่ยก็ใช้มายาวนานนะครับ ก็ยังเล่นได้อยู่เลยนะ สำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวในสาย heal นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น QingYan Cheng นะครับเออนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเก่งในเรื่องของ พี วี พี แล้วก็ พี วี อี ก็ไปได้นะครับ โดดเด่นเลยก็คือในเรื่องของการลบ buff นะครับ ทั้ง ulti แล้วก็มี skill สองที่ มีการลด cooldown skill ให้กับเพื่อนด้วย แล้วก็ทำให้เขาได้ extra turn สามารถที่จะใช้ skill ได้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ดีนะ ถ้าเลือกเนี่ยผมแนะนำให้เลือกเป็น ตัวนี้ดีกว่านะครับ ก็เป็น QingYan Cheng นะครับ ตัวนี้เนาะแนะนำนะครับผม ก็ถ้าจะเลือกเลือกเลือกตัวนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้ก็ตามความคิดเห็นของผมนะครับผมอันนี้ผมยังไม่เลือกนะ ก็ผมจะเลือกนั่นแหละ ผมมีทั้งสองตัวแล้วนะครับ ก็ได้ลองเล่นทั้งสองตัวแล้วคิดว่า ตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่คุ้มค่าที่สุดนะถ้าเลือกมาเล่นนะครับ
よろしくお願いします、
หรือว่าเอาไปปลด
同志。
แรงก็ได้นะครับ
私は
ตัวนี้เนาะ
ジーミンが独自に。
อืม ก็เดี๋ยวพาไปดูตัวละครนิดนึงนะว่า ตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ก็อย่าง skill ultimate เนี่ยจะลบ buff หมดเลยนะ เออ ลบ debuff ออกจากเพื่อนหมดเลยแล้วก็ฟื้นฟูด้วยนะครับ พร้อมจะ boost เอ ที เค ให้ด้วยนะครับ มันเลยแบบเป็นตัวที่ดีอะนะครับ มันดีช่วยในเรื่องของอันนี้ด้วยนะ มีเกรดด้วยนะครับ ก็จะทำให้เข้า turn ได้เร็วขึ้นนะครับสำหรับอันนี้ให้กับตัวเองนะครับผม แล้วก็เนี่ย skill ที่สองเนี่ยเขามี extra turn ให้กับตัวเองด้วยนะครับ หลังจากที่เขาเนี่ย สมมุติเราเอาไปเล่น พี วี พี นะไปลด cooldown นะครับ ตัวละครเพื่อนเราปุ๊บเราก็ได้ extra turn อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สามารถไปใช้ ulti ได้เลยนะครับ ใช้ skill สองก่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมตัวนี้เนาะก็ลบ debuff ด้วยนะครับ skill สองนะ อืม ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวหนึ่งก็นะครับ ตัวนี้ Mei Ying นะครับ Mei Ying เนี่ยก็อย่างที่บอกนะว่า mechanic มัน มันต้องใช้ energy นะครับเนี่ยต้องเก็บ energy ให้ครบหนึ่งร้อยนะ ก็เหมาะกับไปเก็บมอนหลาย ๆ ตัวนะครับ เพราะว่า ulti เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของการตีติด cri ด้วยนะ เออ นะครับ ต้องตีติด cri ด้วย แล้วก็ถ้าตีติด cri มอนมีจำนวนเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะว่าถ้าเกิดตีติด cri สี่ตัวเงี้ยก็จะได้ตัวละห้า energy นะครับ ก็ได้ครั้งหนึ่งประมาณ ยี่สิบ energy เนาะ ก็ต้องรวบรวมไม่ถึง หนึ่งร้อย นะครับ ถึงจะใช้ในส่วนของท่าไม้ตายได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็จะเป็นการโจมตีแบบ อ่า ไม่สนใจพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตรงนี้เนาะ ก็จะมีคำอธิบายบอกด้วยนะ นะครับ ก็เราใช้ในเรื่องของ Energy หนึ่งร้อย เนี่ย การโจมตีนะ ก็จะมีการลบ buff ก่อนด้วยหนึ่ง buff นะครับ แล้วก็ reset skill นี้ด้วยนั่นเองนะ อืม ใน skill สองเนี่ยจะเรื่องในอ่าในช่วยในเสือช่วยในส่วนของการ buff เพื่อนนะ ก็จะเป็น buff เอ ที เค แล้วก็มีลด damage ที่ได้รับด้วยนะครับ skill หนึ่งก็จะเรื่องของ อ่า ไอเจ้าตัวของอิมูด้วยนะครับผม อืม ก็ออกใช้ยากนิดนึงนะครับตัวนี้นะ ก็ไปใช้น้องเกรซดีกว่านะ ถ้าจะเก็บมอนนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ